เปิดวาร์ปน้ององศาเด็กปั้นคนใหม่เอ ศุภชัย ขึ้นแท่นเป็นอีกหนึ่งหนุ่มสุดฮอตว่าที่พระเอกคนล่าสุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับน้ององศาหนุ่มอายุ 17 ปีจากลพบุรีที่มีภาพลักษณ์เป็นหนุ่มไทย ร้องเพลงเก่ง โดยพี่เอบอกว่าได้เจอกับน้องตอนไปถ่ายคลิปกับอ้ำพัชราภา แล้วบังเอิญเห็นในฟีดมีชายคนหนึ่งกำลังร้องเพลงให้แม่ฟัง หน้าตาหล่อร้องเพลงเพราะจึงได้ทาบทามให้มาอยู่ในสังกัด เป็นการเจอกันตั้งแต่อายุ 14-15 ปี และพี่เอยังพูดถึงหลักในการปั้นคนว่าต้องทำให้ดักตาดักใจต้องมีเสน่ห์หน้าหล่ออย่างเดียวไม่ได้ มองแล้วต้องเข้าไปอยู่ในใจคนด้วย นอกจากนี้พี่เอยังเผยว่าตอนนี้น้ององศานั้นได้เซ็นสัญญาเข้าเป็นนักแสดงสังกัดช่อง 3 เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับใครที่อยากติดตามเพิ่มเติม สามารถส่องวาร์ปได้ที่ IG องศาเซลเซียส ONGSACELCIUS ซึ่งเป็น IG ของน้องนั่นเองค่ะ